โอเคครับ
เนี่ยของภาคใต้
อ๋อ อันนี้อะไรนะฮะ
ตอดอง
สตอดอง
ค่ะ
อุ้ยไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเนาะ แกงกะทิก็ได้แกง
อันนี้เป็นสตอดองนะครับ
ค่ะ
รสชาติจะคล้ายๆกับของดอง อย่างพวกผักกาดดองอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเพราะเพราะมันหมดฤดูกาลแล้ว
คือตอนตอนนั้นมันเยอะไงมันออกเยอะฤดูมันออกเยอะทีนี้ก็ก็แปรรูปเป็นแบบนี้ก็ได้
อ่า อ๋อเขาก็เลยแปรรูปมาเป็นแบบนี้
เราเราไปกินแทนแทนสดๆก็ได้
อ๋อกินแทนสดได้เลย
เราไป
รสชาติคล้าย
รสชาติอันนี้มันจะออกเปรี้ยวคือเหมือนกับผักผักเคียงอ่ะ
อ๋อ
อ่าใช่ผักเคียงผักเคียงน้ำผักเคียงแกงอะไรต่างๆนี่ แกงอันนี้น้ำมันกุ้ง
แล้วขายยังไงครับเนี่ยสตอ
เฮ้ยคนละยี่สิบค่ะ
ขวดละยี่สิบบาท
ค่ะ
อืม
อันนี้มันกุ้ง
อันนี้มันกุ้ง
ของปากใต้เหมือนกัน
ของปากใต้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันกุ้ง
ค่ะ อันนี้ไปกินกับ มะม่วงยิ่งยิ่งยิ่งฤดูนี้มะม่วงเริ่มออกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กินกับมะม่วง อืม เหมือนกินลักษณะแบบน้ำปลาหวานจิ้มอย่างนั้นใช่ไหม
อ่าจิ้มน้ำปลาหวาน
อ๋อ แล้วอย่างนี้กินกับข้าว
คือ
กินกับข้าว
กินกับข้าวกินกับขนมจีน
หรือว่าทำไปทำอาหาร อ๋อกินขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย
กินกับขนมกินแบบคล้ายๆผักเคียงอ่ะพี่
กินเป็นเครื่องเคียง
อ่าเป็นเครื่องเคียง
อ๋อ
เครื่องเคียงไม่ได้ทำเป็นแกงเลยนะ